เนื่องจากว่าในคลิปที่แล้วนะครับต้องขออภัยด้วยนะในตอนที่ผมตายเสร็จแล้วก็สร้างใหม่เลยเนี่ยดันลืมกด hardcore ครับดังนั้นคลิปนี้เรียกว่ามันเริ่มใหม่หมดเลยแต่ทีนี้ผมจะมีวงเล็บนะครับว่าไหนๆก็เล่นโหมด hardcore ละดังนั้นขอเล่นแบบ safe ที่สุดเลยก็แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าหากผมเล่นแบบตามปกติ ผมตายก็คือจบและมันจะเสียเวลาไปอย่างมากดังนั้นเลยขออนุญาตนะครับอันไหนแบบที่เป็นไฮไลท์เนี่ยผมจะเอาในส่วนนั้นมาให้ดูเลยนั่นเองนะโดย step ของผมเป็นประมาณนี้นะตอนนี้ตายจนเข้าใจแล้วว่าต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังโดยนะครับหลังเข้าเกมตัดไม้ก่อนอ่ะแล้วก็เอาที่ขุดไม้ไปขุดหาหินพอได้หินเสร็จปั๊บเนี่ยก็เอาทำให้มันเป็นที่ขุดหินซะแล้วหลังจากนั้นเราจะสามารถขุดเหล็กได้เลยแต่สูตรที่ผมเล่นนะตอนนี้แพทวันนี้นะก็คือเป็นในส่วนของว่าขุดเป็นแบบขั้นบันไดลงไปครับและจะต้องลงลึกถึง-57เพราะว่าเราจะขุดหาเพชรกันนั่นเองนะฮะโดยปัจจัยหลักของผมเนี่ยหลักๆคือต้องการเพชร3เม็ดเท่านั้นเพราะหลังจากได้เสร็จแล้วผมจะได้ขึ้นมาทะเลาะกับสัตว์สิ่งมีชีวิตหรือว่าพวกชาวบ้านทั้งหลายเพราะว่าถ้าหากผมเรื่องเหล็กเรื่องอะไรเนี้ยมันหาเจออยู่แล้วแต่ว่าถ้าหากผมมีในส่วนของที่ขุดเพชรแล้วเนี่ย ผมจะใส่พวกฟอร์จูนนะหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่ขุด ผมจะได้มากกว่าเดิมแต่ว่าจะต้องทำ enchant ก่อนจะต้องทำฟาร์มก่อนนู่นนี่นั่นก่อนเอาง่ายๆว่าสรุปทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะคือเพชร3เม็ดจบเท่านี้หลังได้เสร็จปั๊บผมจะขึ้นมาทะเลาะกับคนในหมู่บ้านนะแล้วก็ที่เหลือทำฟาร์มหมูฟาร์มวัวเอ้ยฟาร์มไอ้อะไรนะฟาร์มวัวฟาร์มแกะแล้วก็ทำระบบ auto ให้กับในฟาร์มด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำ enchant นั่นเองนะพอหลังจากได้เสร็จปั๊บถึงจะลงไปเก็บเหล็กใหม่พอได้เหล็กเสร็จปั๊บเดี๋ยวค่อยไปลง Nether กันต่อนั่นเองอันนี้ผมจะพยายามทำให้ครบ100วันนะแต่ถ้าหากจบเกมก่อนก็คือตามนั้นแต่จะพยายามให้มันถึง100วันให้มากและเร็วที่สุดแล้วกันนะอันนี้ผมถือว่าผมอธิบายขั้นตอนครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะที่เหลือจะเป็นในการเล่นนะครับระหว่างทางเจอแกะระหว่างทางเจอ ถ่านหินเพื่อเอามาเผาเป็นไฟหรืออะไรต่างๆครับหลังจากที่เล่นมาสักระยะผมเลยเข้าใจว่าในตอนที่เล่นอ่ะ มันแร่เหล็กมันก็สำคัญแหละแต่แบบ คือเราไม่ต้องหาทั้งตัวก็ได้เพราะสุดท้ายอ่ะพอหาทั้งตัวแล้วลงไปข้างล่างแม่งก็ตายอยู่ดีเนื่องจากว่ามอนมันเยอะ ทีนี้มันล้อมหน้าล้อมหลังเลยซึ่งเล่นแบบนั้นมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น hardcore มากกว่าเพราะว่าผมลองแล้วหลังจากที่ลงไปเล่นอ่ะได้เพชรมา20กว่าเม็ดเลยนะ แล้วทีนี้ไอ้ขากลับเว้ยแม่งเสือกตายโดนดักอ่ะเอาง่ายว่าโดนซอมบี้ถือดาบอ่ะตายซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมใส่ชุดเหล็กทั้งตัว ผมคิดว่าผมฆ่ามันได้ประเด็นก็คือโดนซอมบี้ถือดาบตีชึกชึกดับ กูจะถึงทางออกอยู่แล้ว แล้วกูก็ตายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับพอเข้าใจหลักการหลายๆอย่างก็เลยรู้ว่าอ๋อ hardcore มันเล่นแบบตามปกติไม่ได้เพราะไม่อย่างนั้นนะเล่นไม่ safe อ่ะเดี๋ยวมันจะซวยนะครับแล้วก็ลืมบอกอีกว่าผมอาจจะต้องทำในส่วนของผง อะไรนะผงดินด้วยเพราะว่าผมจะทำระเบิดเนื่องจากพอไป Nether เนี่ยผมน่าจะเล่นสูตรระเบิดมากกว่าเพราะว่าระเบิดจากที่ดูอ่ะมันทำให้เราสามารถหา Netherite ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะและเดี๋ยวที่เหลือผมจะมีโอกาสตายก็คือไอ้พวกปราสาทหมูทั้งหลายอ่ะอันนั้นแหละที่มีสิทธิ์ที่ผมจะตายนั่นเองแต่ยังไงก็ต้องลงเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะมันจะไป stronghold ไม่ได้นะอันนี้ผมถือว่าผมสรุปให้ทุกอย่างแล้วนะโดย step เป็นแบบนี้ขออีกรอบวันนี้หลักๆคือเก็บเพชรหลังได้เพชรเสร็จปั๊บจะขึ้นมาทำฟาร์มพอทำฟาร์มได้ enchant ใส่เพชรแล้วใส่ในที่ขุดเพชรแล้วนะ เอา fortune นะหลังจากได้เสร็จปั๊บจะลงไปหาเพชรใหม่เพื่อใส่เพชรทั้งตัวพอได้เสร็จปั๊บไป Nether แล้วระเบิดถ้ำพอระเบิดเสร็จจะได้ชุด Netherite ใช่ไหมและเดี๋ยวผมจะไปที่ stronghold และฆ่ามังกรเลย step มีเพียงเท่านี้นะอันนี้ถือว่าผมบอกในคลิปแรกไปทั้งหมดเลยนะครับแต่ส่วนที่เหลือจะเป็นตามที่คิดไหมเนี่ยมันก็อีกหนึ่งเรื่องแล้วกันโอเคส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นระหว่างเล่นแล้วกันนะผมจะอธิบายระหว่างเล่นอันนี้คืออยากจะอธิบายในการเล่นก่อนเพื่อที่ว่าจะได้เข้าใจตรงกันว่า step ของผมอะเป็นประมาณนี้แต่ว่าจะกี่วันเนี่ย ตอบไม่ได้อ่ะโอเคถือว่าผมอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างครบแล้วนะและเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมก็จะไปในส่วนของ อะไรนะชวนตีกับชาวบ้าน <laughs> อันนี้ผมว่างานแบบ ไองานทำฟาร์มนี่แม่งสุดยอดจริงเอาล่ะหลังจากที่ผมเดินทางมาสักระยะนะผมเห็นถ้ำนี้ซึ่งผมเคยเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วตายนะผมเห็นว่าถ้ำประมาณเนี้ย ของแม่งมี เดินแป๊บเดียวอ่ะแม่งเจอเลยอันนี้คือที่ผมเล่นเองนะ หลังจากนั้นผมเห็นปุ๊บก็ต้องลงสิครับไม่รอดนะแต่ผมบอกแล้วนะว่าแผนที่ผมเล่นนะตอนนี้จะเป็นแบบขั้นบันไดขุดลงไปเรื่อยๆซึ่งการเล่นแบบนี้ข้อดีคือยังไงคือว่าซอมบี้มันจะไม่เกิดตามหลังเราแน่ๆเพราะว่าเราอ่ะจุดไฟมาตลอดทางเลยส่วนไฟคำแนะนำก่อนคือผมไปศึกษามาแล้วว่าเราควรที่จะติดฝั่งใดฝั่งหนึ่งเช่นถ้าติดขวาติดขวาให้หมดถ้าติดซ้ายซ้ายให้หมดอย่าติดสลับเหตุผลเพราะว่าถ้าสลับจะงง อันนี้คือมันงงแน่ๆเดี๋ยวอนาคตนะครับถ้าผมได้ที่ขุดเพชรแล้วผมใส่ fortune ผมจะสามารถลงที่เดิมตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่โดนมอนฆ่าด้วยอย่างที่แจ้งไว้นะเนื่องจากว่าผมเล่นในส่วนของ hardcore ดังนั้นเนี่ยเลยต้องขออนุญาตเล่นแบบ safe ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้พอไม่ safe นะโอ้โหแม่งโอ้โห มันคือมึงพลาดมึงตายอ่ะมันไม่ได้เหมือนหมวดปกติอ่ะหมวดปกติคือผมลงเล่นแล้วแบบลองแล้วนะอันนี้คือเทียบระหว่างแบบมอนตีเบากว่าเยอะอ่ะใส่ชุดเหล็กคือโดนตี6-7 ทีได้อ่ะแต่ hardcore เนี่ย3ทีกูก็จะตายแล้วยังไม่รวมกับธนู2ตัวก็มีสิทธิ์ตายนะแต่เนื่องจากว่าตอนนี้ผมพอที่จะเข้าใจในหลักการเล่นแล้วว่าตอนเจอมอนเยอะเนี่ยเอาบล็อกปิดทางแม่งเลยอันนี้มันเป็นทางแก้แต่ผมไม่รู้ไงมือใหม่เนาะโอเคเดี๋ยวรอหลังจากที่ลงมาแล้วเนี่ยก็ ขุดเรื่อยๆขุดเรื่อยๆเลยแล้วเดี๋ยวเจออะไรเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูแล้วกันนะเฮ้ยเจอ redstone ได้แล้วได้แล้วแต่ redstone เท่านี้ผมว่ามันไม่พอนะเพราะว่าเราต้องการผงที่มากกว่านี้เพราะเดี๋ยวขึ้นไปอ่ะต้องทำฟาร์มแกะถูกไหมมีฟาร์มแกะฟาร์มวัวฟาร์มไก่ อะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรนะฟาร์ม sugar cane ฟาร์มไผ่ฟาร์มข้าวอู้เยอะแม่งใช้เยอะเลยเผลอๆเหล็กที่ได้มาณตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้เอามาทำชุดเกราะก็ได้ก็คือเน้นแบบเน้นทำฟาร์มอ่ะทำฟาร์มแบบ real ฟาร์ม real ๆเลยอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวขอขุดอีกสักแป๊บ เฮ้ยเจอทองเอ้ยทองเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าไม่สำคัญนะแต่ถามผมเนี่ยเก็บไว้เถอะเพราะว่าทองอ่ะเราต้องเอาไปผสมกัน Nether พอผสมกันแล้วอ่ะมันถึงจะได้หิน Nether เพื่อเอามาทำสกัด1อันอ่ะใช้อยู่4คูณไปเลยทองน่าจะเก็บอยู่สัก80อันอ่ะเผื่อๆไป2ชุดอ่ะทองเบ็ดเสร็จนะที่ผมคำนวณมาทองสัก2ชุดเก็บได้เก็บไปก่อน แต่ว่าเดี๋ยวทีนี้มันจะได้เยอะอีกทีตอนลงถ้ำ Nether ถูกป่ะล่ะฆ่าหมูหรือว่าฟาร์มหมูเงี้ยเดี๋ยวมันก็ได้เหมือนกันอ่ะเอาว่าให้เข้าใจก่อนแล้วกันว่ามันต้องเก็บผมเพิ่งรู้นะผมเพิ่งรู้ส่วนใครมีอะไรเพิ่มเติมแนะนำผมได้ หลังจากเดินมาสักระยะนะครับก็เจอในส่วนของเพชร สงสัยว่าผมคงต้องจบเท่านี้ว่าไอ้คบเพลิงมันไม่เหลือแล้วว่าแล้วผมไม่ได้ทำมาเพิ่มด้วยไงโอเคงั้นตรงนี้ผมน่าจะจบเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าบรรลุภารกิจแล้วกันบรรลุภารกิจคืออย่างที่บอกไปครับว่าผมหาที่ขุดเพชรเป็นหลักเดี๋ยวส่วนคลิปต่อๆไปเนี่ยจะเป็นการทะเลาะกับคนในหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวเริ่มมาทำฟาร์ม auto กันว่าผมจะทำหน้าตาแบบไหนรูปลักษณะแบบไหนนี่ยังไม่รวมกับว่าผมไม่รู้นะว่าได้หรือเปล่าคือว่า ให้ซอมบี้มาตีชาวบ้านแล้วหลังจากนั้นอ่ะไอ้ที่แรกชาวบ้านอ่ะมันจะถูกลง อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งด้วยนะซึ่งผมไปพอดูคร่าวๆมาแล้วแผนผังในการทำมานะแต่ว่าทีนี้จะต้องหาหมู่บ้านก่อนซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดก่อนที่ผมจะลงถ้ำเนี้ยเหมือนผมอ่ะเห็นหมู่บ้านเหมือนว่าจะเห็นนะก็คิดว่าน่าจะเดินไปด้านนั้นอ่ะแล้วเจอหมู่บ้านเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะต้องไปนับก่อนว่ามีกี่หัวเดี๋ยวต้องทำฟาร์มไอชาวบ้านอีกระหว่างฟาร์มชาวบ้านโอเคเดี๋ยวขุดหญ้าเอ้ยขุดไม้ขุดโอ้ยแม่งเยอะแม่งเยอะเกมบ้าเลยทำโคตรเยอะเลยโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันให้เข้าใจว่ามีที่ขุดเพชรแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ชุดเหล็กเนี่ยมีแค่เสื้อ <laughs> อนาถชิบหายเลยเพราะผมกะว่าเอาเหล็กที่เหลือเนี่ยสร้าง hopper เพราะว่าเดี๋ยวจะทำฟาร์มก่อนนั่นเองส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยไปหาเหล็กอีกทีนึงก็ได้ไอ้เหล็กอ่ะตอนนี้ผมไม่ได้ซีเรียสละเพราะเข้าใจหลักการหาแล้วไงมันเลยไม่ได้ยากมากนักโอเคคลิปนี้จบกันไปเป็นประมาณนี้นะสรุปเบ็ดเสร็จทั้งหมดผมเล่นคือไม่เกิน4วันได้ของตามนี้เลย